น้องเหมียวกับ แปด วิธีบอกรัก ที่ทำให้ทาสแมวต้องหลงรัก ใครว่าน้องเหมียวจะแค่นอน หรือวางแผนจะยึดครองโลกเพียงเท่านั้น น้องเหมียวยังมีอารมณ์รักได้เช่นเดียวกัน แม้ว่าบางวิธีแสดงความรักอาจจะดูแปลกไปสักหน่อย เรามาดู แปด วิธีบอกรักฉบับน้องเหมียวกันค่ะ วิธีที่หนึ่ง น้องเหมียวจะคอยเดินคลอเคลีย ยกหางชี้ตรง กระดิกหาง ปลายหาง แกว่งสะบัดเล็กน้อย ติดตามกันไปทุกที่ตลอดเวลา ไม่ว่าเจ้าของจะลุก จะเดิน หรือจะนั่งอยู่มุมไหนของบ้าน ประหนึ่งเป็นเงาตามตัว อีกทั้งยังคอยเอาตัวมาถูๆไถๆ นัวเนียและออดอ้อนอยู่ไม่ห่าง วิธีที่สอง เมื่อน้องเหมียวรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจในระหว่างที่เล่นลูบท้อง เกาคางอยู่ ก็อาจจะเผลอกัดมือ กัดนิ้ว งับหน้าแข้ง หรือข้อศอกแบบเบาๆ เพื่อแสดงความรักตามแบบฉบับเจ้าเหมียวจ่าฝูงที่อ้อนไม่ค่อยจะเป็น อีกทั้งยังอาจส่งเสียงครางเบาๆไปด้วย วิธีที่สาม แมวส่วนใหญ่จะชอบนอนในที่ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย การมานั่งนอนซุกตัวบนตัก บนหลัง ท้อง หรือหัว ไปจนถึงโน้ตบุ๊กและคีย์บอร์ด จึงเป็นการแสดงออกว่ารักเจ้าของมาก อยากอยู่ด้วยตลอดเวลา และรู้สึกปลอดภัยที่ได้อยู่ใกล้ๆ วิธีที่สี่ ด้วยสัญชาตญาณของการเป็นนักล่า การนำของขวัญอย่างของเล่นชิ้นโปรด นก หนู หรือจิ้งจก มาให้เป็นการแสดงถึงความรักจากใจให้คนพิเศษ อีกทั้งยังเป็นการพยายามแสดงศักยภาพและโชว์ทักษะการล่า เพื่อให้เจ้าของรู้สึกภูมิใจอีกด้วย วิธีที่ห้า เพราะดวงตาก็คือหน้าต่างของหัวใจ การที่น้องเหมียวมองจ้องแบบตาประสานสายตา และค่อยๆกระพริบช้าๆ เป็นการบ่งบอกไกลๆว่ากำลังรู้สึกสบายใจ ไว้วางใจ ทั้งกับมนุษย์และสิ่งแวดล้อมรอบตัว ไม่ได้กำลังวางแผนร้ายหรือกำลังจะยึดครองบ้าน แต่ถ้าเราจ้องตาไปที่น้องแมวตรงๆ แบบแข็งทื่อโดยไม่กระพริบตา ก็อาจทำให้น้องเหมียวรู้สึกกำลังถูกรุกรานและไม่สบายใจได้ วิธีที่หก บริเวณพุงหรือหน้าท้องเป็นส่วนที่เปราะบางมากที่สุด ดังนั้นการนอนหงายโชว์พุงหรือการนอนยืดเหยียดสุดตัว จึงเกิดขึ้นต่อเมื่อน้องเหมียวรู้สึกสบายใจและปลอดภัยมากที่สุด แต่อย่าเผลออดใจไม่ไหวพุ่งเข้าไปขยำพุงแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ เพราะอาจจะโดนน้องเหมียวข่วนกลับได้แบบไม่ทันตั้งตัวเช่นกัน วิธีที่เจ็ด การที่น้องเหมียวเลียตัวให้กัน เป็นวิธีการแสดงความรัก ช่วยกันลดความเครียด และสร้างกลิ่นปล่อยฟีโรโมน เพื่อแสดงความเป็นมิตร และแสดงความเป็นเจ้าของ วิธีที่แปด การนวดเป็นพฤติกรรมที่แมวเรียนรู้มาตั้งแต่แรกเกิด เวลาที่ดูดนมแม่ โดยลูกแมวมักจะเอาเท้าหน้าทั้งสองนวดนวดกดกดบริเวณเต้านม เพื่อให้น้ำนมไหล ดังนั้น แมวที่โตแล้วหลายตัวก็ยังอาจแสดงพฤติกรรมนี้อยู่ เมื่อรู้สึกรัก ปลอดภัย ไว้ใจ และเชื่อใจ ใครมีน้องเหมียวอยู่ที่บ้าน ลองสังเกตพฤติกรรมดูนะคะ ว่าน้องเหมียวแสดงถึงความรักกับเรายังไงบ้าง อย่าเพิ่งดุหรือรำคาญน้องเหมียวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ